สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เก็บอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผม ศาลาพระเครื่องนะครับ ก็จะมา ยกพระ หลักร้อยบ้างแล้ว คือหลายๆท่านน่ะ ดูคลิปไปจริงๆผมออกไปสองคลิปนะครับ แต่ก็มีพรรคพวกที่คงจำผมกันได้นะครับ ก็ บอกว่าเอ้ย อยากราคาถูกๆอ่ะต่ำกว่าพันนะได้ไหมได้ครับผมจัดให้นะครับ สำหรับพระเครื่องที่เอามาวันนี้นะครับ เหลือเชื่อมากเลยเป็นพระแบบถูกมาก คือ ผมเจอน่าจะต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะในบางพิมพ์นะครับแต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้มีหลายพิมพ์เนาะ แล้วก็ มีหลังปั๊มหลายรูปแบบนะครับบางแบบก็ราคาหลายพันเลยก็มีนะ นะครับก็คงจะเป็น ถ้าใครๆเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักนะ เป็นพระสมเด็จของท่านเจ้าคุณเสงี่ยมวัดสุทัศน์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยสร้างปี สองพัน พุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สองห้าหนึ่งหก นะครับ ซึ่งแบบ ผมว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมพระถึงไม่แพงเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่าพระท่านเนี่ย คือดีมากๆนะครับ เนี่ยดูเนื้อสิครับโอ้โหเนื้อนี่คือแบบจัดมากนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจพระทำไมถึงยัง ราคาถูกอยู่นะครับ ทีเนี้ยถามผมว่าเอ้ยทำไมผมถึงแบบพูดอะไรสักขนาดนี้ว่าแบบทำไม พระดีๆอย่างนี้ถึงราคาถูกผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ยังไม่รู้ประวัติของพระรุ่นนี้นะครับ คืองั้นผมขออนุญาตสรุปแบบเหมือนเพื่อนบอกต่อกันแล้วนะครับ คือ พระสมเด็จเนี่ยนะครับ ตอนที่ท่านสร้างนะครับท่านสร้างอยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับหมายถึงว่าเริ่มได้สะสมผงวิเศษของสำนักต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีเชื่อกันว่ามีชิ้นส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็พระกู่วัดบางขุนพรหมพระกู่วัดสามปื้มผสมอยู่เยอะมากๆนะครับในในองค์นี้นะครับ ซึ่งดูจากเนื้อเนี่ยเพื่อนๆดูเอา คิดว่า มีส่วนผสมไหมของเก่า เนี่ยเนื้อปึกขนาดเนี้ย เนี่ยผม พิสูจน์ด้วย หลักฐานพยานนะครับพยานหลักฐานเลยว่า เนื้อจัดจริงๆเนื้อจัดจริงๆเนื้อจัดมากเลยเนี่ย ที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นคราบฝ้าของพระที่เก็บดีนะครับ พระผงที่เก็บดีก็จะมีคราบฝ้าลักษณะนี้อยู่เนาะ แต่ว่าดูเนื้อข้างในครับตรงที่โดนเปิดๆตรงส่วนนูนๆเห็นไหมครับ เนื้อจัดมากแล้วผมเห็นองค์ที่โดนใช้นี่คือแบบ เนื้อเข้มแบบสวยจริงๆสวยงามมากจริงๆครับ คือนอกจากเนี้ยคือนอกจาก ผสมพระกุพระสมเด็จ วัดระฆังพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมพระผงพระผงวัดสามปื้มกุวัดสามปื้มแล้วเนี่ยนะ คือ ยังมีแบบ ปลุกเสกมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ วันที่ พิธีปลุกเสกใหญ่ครับมีเกจิอาจารย์ชื่อดังอ่ะสี่สิบเก้ารูปเฉพาะที่ชื่อดังนะสี่สิบเก้ารูปเนี่ย ก็มานั่งปลุกเสกนะครับแล้วปลุกเสกเท่าไหร่ปลุกเสกสามวัน เนี่ยปลุกเสกสามวัน เกจิที่มาปลุกเสกมีท่านไหนบ้างรู้ไหมครับ ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราชหลวงพ่อหอมวัดช่างมาก วัดชากหมากโอ้ยตื่นเต้นเกินหลวงพ่อถิรวัดป่าเลไลหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ นะครับ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา แล้วก็มีความเชื่อกันว่าพระสมเด็จบางส่วนเนี่ย หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์แล้วก็ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ย ท่าน ได้กลับไปแจกลูกศิษย์ที่วัดด้วยนะครับดังนั้นน่ะ ก็ไม่ผิดอะไรที่บางคนจะ เล่นพิมพ์นี้เนี่ยเป็น เล่นพระรุ่นนี้นะครับเป็นของ อาจารย์ของท่านเจ้าคุณเสงี่ยมวัดสุทัศน์หรือจะเป็น ของ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หรือจะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเพราะว่า ท่านได้กลับไปแจกด้วยนะครับที่วัดท่านนะครับ คือเฉพาะเนื้อเนี่ยก็ดีมากๆแล้วโอ้โหเนื้อจัดมากเลย แล้ว ยังมีเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกแบบระดับสุดๆแต่ละองค์เนี่ยนี่คือผมยกตัวอย่างมาแบบ เอาแบบที่ผมรู้จักนะแต่ถ้า ท่านไหนเนี่ย ได้อ่านประวัติจริงๆจะค้นพบว่าอาจจะมีครูบาอาจารย์ของที่ท่านนับถือ ร่วมปลุกเสกพิธีนี้ด้วยด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เลย จริงๆอ่ะบางทีเราอ่ะไปยึดติดว่าจะต้องเป็นของออกจากวัดครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเท่านั้นแต่จริงๆอ่ะ เวลาพิธีมหาพุทธาภิเษกเหล่านี้ที่เขาเรียกพิธีมหาพุทธาภิเษกมหาพุทธาภิเษกก็คือแบบปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับซึ่ง วัดใหญ่ๆเท่านั้นอ่ะถึงจะทำกันซึ่งวัดสุทัศน์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ ของท่านเจ้าคุณเสงี่ยมเนี่ย ทั้งเนื้อหามวลสารเนี่ยก็ปึกจริงๆอย่างที่เห็นนี่เลย คือเนื้อแบบ สวยมากๆนะครับ แล้วก็ยัง พิธีก็ยังแบบ นิมนต์ครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคซึ่งแบบแต่ละองค์เนี่ยปลุกเสกเหรียญของท่านเนี่ยไม่คือหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นนะครับมาปลุกเสกนะครับ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย พระรุ่นนี้จะไปหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ฐานคาโต๊ะโอ้มีสารพัดพิมพ์เลยครับวันนี้ผมเอามาให้ดูพิมพ์เดียวเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับ จะมีปั๊มหลายแบบนะครับอันนี้คือเขาเรียกปั๊มสอทอนะครับก็คือสอทอก็คือสุทัศน์นั่นแหละครับ แล้วก็ยังมีปั๊มหลังเสือนะครับ หลังเสือปั๊มหลัง ต่างๆมากมายนะครับ นี่ครับ จดจำพิมพ์ไว้ได้ดีนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะผ่านตาเจอแบบหลักร้อยอ่ะคือแบบ เช่าเล่นอ่ะบางองค์ เปิดราคาบางคนได้มาที่ผมคุยเนี่ย ผมถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าถูกกว่ากาแฟแก้วหนึ่งผมก็โอ้โหตายแล้ว พระระดับนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะ หาพระราคาไม่แพงไว้ห้อยคอนะครับหรือแม้กระทั่งให้ลูกหลาน ได้ใช้ห้อยคอเพราะว่าพระราคาไม่แพงบางทีแบบเด็กๆไปเล่นแตกหล่นหักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เสียดายมากแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยเชื่อถือได้ คือที่อ่านไปเชื่อถือได้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็หากท่านใดชอบใจก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสวัสดีครับ